ยอมแพ้ไป
ยอมแล้ว
หน้าผากแล้วหน้าผากแล้ว หน้าผากพอแล้ว เฮ้ย ว่านี่คือใคร
เป็นใคร
พ่อคือใคร
เขาคือคน
เขาไหน
คนนี้แหละ
เออบ่โทรศัพท์พ่อได้ไหม แล้วบ่โทรศัพท์ลูกมาดิ เออ เออ เออ
ต้องมากรี๊ด
เอามาย่าเบิ่งดู เอามาย่าเบิ่งก็ดู เอามาย่าเบิ่งก็ดู นี่ โทษ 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 โทษ
อย่าแกล้งหนู เออ พ่อจ๋าแกล้งแล้ว
โอ้ หักกับผู้ดีบอกที่ว่าโทษอะนะ โอ้หัก โอ้หัก
จะไปไสก่อน พี่แพรวกลับแล้ว
คือว่าอกหัก ใช่ คือว่าอกหัก
ไอ้อกหัก
นี่
อกหักกับไผ
แต่ว่าโพสต์อกหัก อกหักคือหยัง
ฮะ
บอกดู เป็นยังไง ไม่ สารภาพบาปมา
ดูดิ
อย่านะ ไปอุ้มกันไปนอน อุ้มกันไปนอน
ยอมแพ้ไป
ยอมแล้ว
หน้าผากแล้ว หน้าผากแล้ว หน้าผากพอแล้ว เฮ้ย
เอาลูกผู้สาว ว้าย เดี๋ยวไม่ได้ค่าดอง
บอกไปแค่เพื่อนครับพ่อ บอกไปสิ
ได้ค่าดองหรือได้ค่าดอง จะได้เสียค่าดองหรือได้ค่าดอง
ไม่ว่าเสีย โอ้ย
บ่เสีย
บ่ยอมเด้อ
เสีย
บ่ยอม ไปใส่มาดิ
เสียค่า
ไปใส่มาดิ เดี๋ยว เดี๋ยว
เล่นกับไผ เล่นกับพ่อจ๋า ซุมเล่นฟรีมาเสียเงิน
เอาลูกเลย ลูก เอาลูกเล่น มันไม่ได้ให้พ่อเล่น ว้าย ครับ สอนเป็นแม่สอนเล่นอันนี้ อันนี้แม่ลูก
โอ้ย เมียนะพ่อกับลูกเด้ เออ เอาเล่นฟรีเล่นรถเอา เออ เอาเล่นฟรีเนี่ย เพิ่นเก็บเงินบ่กันบ่มาเล่น เป็นไดบ้าน เป็นไดจะเก่ง สไลเดอร์เด้ง
เนี่ย
ย่าหนูย่าหนูขึ้นไปย่าหนูขึ้นไป
บ่ เพราะเดี๋ยวนี้นี่บักเก็ตนะต้องมาที่จะปาก
ไม่
ยอมแล้ว
หน้าผากแล้วหน้าผากแล้ว หน้าผากพอแล้ว เฮ้ย วันนี้คือใคร
เป็นใคร
พ่อคือใคร
เขาคือคน
ตรงไหน
คนนี้แหละ
เออบ้องโทรศัพท์พอแล้ว แล้วบ้องโทรศัพท์ลูก เออเออ เออ
ต้องมากรี๊ดเอ้ย
เอาไม่ยาเบิ่งดูเอาไม่ยาเบิ่งก็ดูเอาไม่ยาเบิ่งก็ดู นี่ โทษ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 
อย่าแกล้งหนู พ่อจ๋าแกล้งแล้ว